สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับช่องเอมิเอ้ยเอมิกาพนาอยู่กับช่องมานะชัย
โอ้ยตื่นเต้นเด้ เอาบ่
มานะลำเพลิน Official ตอนนี้น้องมานะ
กลุ่มโว้ยกลุ่มโว้ย
น้องมานะ
ถวายบังคมผู้
สิสมวนไว้หาพระแสงยาวไปนะ
ถวายบังคมผู้ขาผู้ยาผู้สูงศักดิ์
ใส่ว่าเก่งหนักเก่งหนา
น้อง
ห
สิว่า
เก่ง
อดฉาก
นี้ว่าไงได้จังไหน
ทั้งพ่อทั้งเก่งทั้ง
น้องมานะออก
ตื่นเต้น
หอดฉากว่าปิ้นแก้วออกแล้ว
ลูก
ตอนนี้น้องรู้จักบ่
ได้ออกสักเทียแน่
ข้าศึกมาประชิดเมืองแล้วสิว่าอยู่ว่าไงได้จังไหนอาศัยผู้ใดก็บ่ได้
ทหารก็คือกันเพคะ กินข้าวสุกเปลืองข้าวสารซื่อๆบ่มีผู้ใดเป็นตาอาศัยได้จักคนเลยเพคะเสด็จพี่
โอ้ย เสด็จแม่กว่าแต่เสด็จพ่อหลายมึงอยากตนนั่นเนี่ยมันไล่กาเสียเหลือเกินทหารเสนามาทั้งหลายเนี่ยไปขามันจะไหนฟันแทงกับพวกเขาหนังเหนียวหนังหยาบสิตายเสด็จแม่เสด็จพ่ออันไหนล่ะลูกว่านี่จักหน่อยเขาที่ถาเป็นอาหารของอยากตนนั่นแน่นอนไปยะค่ะเฮ็ดจังไหนดีเนาะบัดนี้เป็นจังไหนของ
เสด็จพี่เพคะ คันแม่นเสด็จพี่ยอมที่จะไปขอร้องคนผู้หนึ่งให้มาซอยหม่อมฉันรับรองว่า บ้านเมืองเฮาปลอดภัยแน่นอนเพคะพระองค์
โอ้ย
ฉาก
คนคนนั้นคือผู้ใดกันล่ะฮะน้องสายสุวรรณ
อันนี้เป็นฉากสิบค่ะพี่น้อง
เอื้อยสวยสุวรรณเจ้าจำได้บ่ว่าเอื้อยแก้วน่ะบอกเฮาสองคนเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนที่สิเอาเฮามาถวายพระปิ่นทองเด้โอ้แม่นอยู่น้องหลาเอื้อยลืมเออ
เอามาเบิ่งคนดีกว่า
แก้วน้ำจูงลูกน้อย
ไปแล้ว
เข้าสู่ ดอกในวัง เขาโศกันเสียงดัง เรื่องหยังบ่ทันโห มายืนอยู่อยู่ในท้องพระโลงคนมาได้อัง นะ ลูกนะ คอยพาลูกดอกลงนังหน้าบัลลังก์แล้วจังตา
โอ้ย
ลไปขานว่า แม่นตาวชา น้องคนฟังเอ่
โอ้ย
ยโอ้ย นี่นะ เสด็จพ่อถวายบังคมพิคะเสด็จพ่อถวายบังคมพิคะเสด็จยาถวายบังคมพิคะเสด็จพี่
เอ้ย เฮ้ย มาอย่างเงี้ยนะซิวนะพอลังสี่ฮะ
ฮะ ก็มาแล้วเนาะเขามีแนวให้มาอยู่นั่นล่ะเขาจังมาก็คิดฮอดเสด็จพี่น้องพิคะไม่ได้พ่อนาโดนละคิดฮอดผัว
สิมากินหอดอีหยัง โอ้ย หน้าซิวหน้าบอลจังสี่หูว่ามันเกิดหยังขึ้นตอนนี้ฮะ
อุ๊ยบ่รู้ได้นี่บ่บอกนี่เรื่องอย่างพี่คะ
อยากสิมากินจะมากินปอกินต่อมึงแน่นอนเหรอ
อุ้ยภาษายัก
เดี๋ยว
ญาติมันหยัง
ปวดเดี๋ยว
กินมันก่อนหยุดเด็ด เสด็จพ่อเสด็จแม่คะแก้วอ่ะก็แค่เอาลูกชายของพระปิ่นทองนี่มาฝากไว้น้ำเสด็จพ่อเสด็จแม่เสด็จพี่คะ
โอ้ โอ้ สิมาลงไส้ของมันมีท้องยังฮะ
ฮะ
โอ้กับมึงน่ะยังไม่ทันได้นอนกับกันพ่อเถื่อ ปาโท ฮะ
เสด็จพี่ เป็นอย่างเสด็จพี่คือบอกมาหมาแบบนี้ล่ะพี่คะ
โอ้ย
โอ้ยเจนไม่อยากอายปากเปล่าเนาะ นอนกับแก้วบ่หัวจ้าเทื่อแล้วเมียแก้วมณีนี่ออกมานี่ยังมาบ่ได้นอนรู้สิเป็นหนาบ่อายไม่จะบอกอีหยังก็ได้เนาะ
ปาดโทษ
นี่
พี่คะเสด็จปู่
นี่นางนามา
พี่คะ
เจ้ามีพยานหลักฐานยังว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นลูกของโอรสปิ่นทองและก็เป็นหลานของ
เออ
โอ้ย
เรา
เออ
ลูกหลานว่าไปเลยลูกไม่ยังว่าไปบ่ได้ลูก
ถวายบังคมผู้ข้าผู้ยาผู้ทรงศักดิ์พระปิ่นทองบิดา ลูกกราบลงเด้อตรงเบื้อง
ไม่
เราขออย่าเคืองพระไทยทาน
หน้าตาคือลูกแต่เสด็จแม่
ปิ่นแก้วนี่เป็นล้านจริงแท้หนอคือว่า ธรรมลงมีมา พอปิ่นทองมอบให้มารดาไว้ เป็นพยานโอ้ยเด้นอโอ้ยโอ้ยลันนา
โอ้คือหนาคือดวง
หมายความว่าจังไง
เสด็จพี่ เสด็จพี่จับแหวนธรรมโลกวงนี้เดี๋ยวว่าพี่คะเสด็จพี่เป็นคนให้แก้วเอง
เอ้า
แม่พี่ท้อง
ถ้ามาลองวงนี้ เอ๊ะนี่อีนาว่า
เอา
ทำมาลองวงนี้นะกูมอบให้กับแก้วมันนี่เมียสุดที่รักของกูอยู่กลางป่ากลางเขา
เอากับแม่ตัวพี่คะ
นี่หมายความว่ามึงไปขายแก้วมันนี่เมียของกูแล้วเอาเด็กหน่อยคนนี้นะมาเป็นลูกกูเพื่อจะสมบัติของกูเป็นว่าฮะอีนาว่า
เอาล่ะปิ่นทอง
เฮ้ย
นี่มันก็หนาซิวหนาขวาน
แม่อยู่เสด็จแม่ว่าไปแล้วพี่คะ
นี่เสด็จแม่ทำมาลองวงนี้นะเป็นเครื่องหมายแทนใจที่ลูกมอบให้กับแก้วมันนี่แล้วก็สัญญากันไว้ว่าถ้าเกิดผู้ใดมีธรรมโลกวงนี้คนคนนั้นคือลูกของปิ่นทองเองพระยาค่ะเสด็จแม่
แสดงว่านี่ก็คือหลานของแม่เป็นบ่ลูกหลาน
แสดงนี่คือลูกของปิ่นทองอีหลีพระยาค่ะเสด็จแม่
แม่ดีใจค่ะแต่ลูกมีหลานเราไปคะเสด็จพี่เอาล่ะแก้ว
เสด็จ
พี่คะ
เมื่อนี้ให้เจ้ากลับไปก่อนเด้อแก้วเด้อ
พี่คะกษัตริย์แก้วกับฝากลูกชายไปน้ำในเด้อพี่คะเสด็จแม่
ส่วน ส่วนหลานเอาฝากไว้กับแม่ก็ได้เด้อแก้ว
เสด็จพี่
ไม่ยังอีก
เมื่อนี้แก้วดูถูกแก้วไม่บอกถ้าเบิกรถแล้วเจ้าเสียใจว่าต้องมาง้อแก้วกันแล้วกัน
น้ำหนักจะเข้าเดียวที่มีวันเสียใจเชื่อไปเสด็จกันดี
หมายความว่านี่คือหลานของมึงเป็นบ่
มีหลานแล้วไปคะเสด็จพี่
แม่หลับเสด็จพ่อ
นี่จะเก็บบ่โดนแล้วหนักเท่าคู่หามันบอกคือปูนี่ไหมคะ
ลูกหลานจะมาหาปู่กับย่าไหมโอ้ยสะอ่อนนี่เนาะเสด็จพ่อเสด็จแม่ตอนนี้ลูกมีความสุขเสียเหลือเกินพะยะค่ะ
แม่เราเป็นท้อง
แต่ว่าลูกก็อยากตามหาแก้วมันนี่เมียของลูกแท้เอ๊ะสายสุวรรณ
ไปคะเสด็จพี่
ที่น้องบอกไว้เมื่อกี้ว่าคนที่สามารถขากับยักษ์ตัวนั้นได้คนคนนั้นคืออะไรกันกันนะ
ปราสาทราชวัง
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่คนผู้นั้นก็คือไอ้แก้วนามานี่ล่ะเพคะพระองค์แก้วนามากับแก้วมณี
อ๋อ เออ
ราชวัง
นี่ก็คือคนคนเดียวกันนี่ล่ะเพคะพระองค์
เอาบ่แม่นเมืองยักษ์ติ
เป็นไปได้จังได
เพิ่นแปลงร่างเป็นชายหนุ่มไปลบกับเสด็จพ่อของหม่อมฉันซอยเสด็จพี่ปิ่นทองออกมาจากเมืองยักษ์แก้วนามากับแก้วมานี่ก็คือคนคนเดียวกันนี่แหละเพคะพระองค์
เป็นความจริงเหรอ
ปิ่นทอง บัดนี้ล่ะบัดเจ้าจะได้ไปงอนางแก้ว เอามาซอยบ้านซอยเมืองเราได้ลูกหลา
โอ้ยคือแต่อยากอายแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
จังใดมันก็เป็นเรื่องจริงตัวละลูก ตอนเนี้ยพินทองอ่ะต้องตามไปงอนางแล้วล่ะลูกหลา
เอาจังสันก็ได้พะยะค่ะ
แก้ไขปัญหาในเป็นห้อง แต่ส่วนพ่อนั่นบ่ขอยุ่งเกี่ยว ผู้ใดเป็นผู้ก่อเหตุผู้นั้นเป็นผู้ติดตามเอา
โอ้ย เสด็จพ่อก็บอกกันเนาะ
เสด็จพ่อของลูกฉลาดฉลาดตัวลูกหลา
จังสันเชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เขาพักผ่อน
พ่อสิ พ่อสิพาหลานของพ่อเนี่ยไปเที่ยวโลตัสกันเนาะ
ไปรถตัดสันบอก
ว่า
ฉากนี้เป็นฉากที่ไม่เคยถึงสักทีนะคะ อ่าพี่น้องก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ